สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบมา EP 13 ครับ อัตราเร็วและระยะทางในซีรีส์คณิตพิชิตนายสิบตำรวจครับผม มาลุยกันเลย อ่านโจทย์ บ้านไกลเวลาน้อยไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเอามาลุยกัน บอกว่ารถไฟแล่นผ่านชานชาลา สถานียาว 30 เมตร ในเวลา 1 นาที แสดงว่า 1 นาทีเนี่ยเขาแล่นไป 30 เมตร ถูกปะเราก็วาดรูปคร่าวๆครับ ปื๊ดสมมุติว่า มาปุ๊บตรงนี้คือ 30 เมตร 30 เมตร โอเคปะ จุดเริ่มต้นคือสมมุติว่าเขาสตาร์ทตรงนี้ สตาร์ท นี่เริ่มต้นภาษาปากีสด้วยเป็นไง <laughs> ต่อมาถ้ารถไฟยาว 45 เมตร มันไม่จบเนาะมันแล่นมาตรงเนี้ยจุดสตาร์ทปุ๊บแล่นมาปื๊ด30 เมตร แต่ว่า ตรงนี้ครับเขาบอกว่าอะไรนะแล่นผ่านชานชาลาสถานียาว 30 เมตร แล่นผ่านไปปุ๊บ แสดงว่าตรงนี้คือตูดของรถไฟแล้วไง โอเคป่ะ รถไฟเนี่ยยาว 45 เมตร แสดงว่า อ๋อ จากเนี้ยครับ มาถึงหัวรถไฟเนี่ย 45 เมตรนะ นี่ ถูกป่ะ ตัวนี้คือตูดมัน โอเคไหม อยากทราบว่ารถไฟแล่นผ่านชาลา แล่นผ่านชานชาลาโหอ่านยากจริงแล่นผ่านชานชาลาด้วยความเร็วชั่วโมงละ กี่กิโลเมตร อ้าว ก็ต้องดูครับ แล่นได้ระยะทางเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นหัวมัน แล่นมาปุ๊บหัวมันอยู่นี่ แสดงว่าแล่นมาทั้งหมดคือเท่าไหร่ 30 บวก 45 ก็คือ 75 เมตร โอเค ตรงนี้คือที่รถไฟแล่นได้ โอเคไหมโอเคไหม เราก็ทำไงครับ <laughs> เทียบเป็นจักรยานง่ายๆ เราบอกว่า อ๋อ เวลา 1 นาทีเนี่ย แล่นได้ 75 เมตร โอเค อยากได้เทียบกับเป็นชั่วโมง ชั่วโมงก็คือ 60 นาที ถูกปะ60 นาทีแล่นได้เท่าไหร่ล่ะ อ้าว ก็เป็นไงครับ ใช้ ทริคก็คือขวาหารซ้ายคูณล่างก็คือ 75 ครับ หาร 1 แล้วก็คูณด้วย 60คูณเลยก็จะแล่นได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ 0 ถูกป่ะ 0 คือตรงนี้6คูณ5 30 ใส่ 0 ทด 3 7คูณ6 42 ทดที่ 3 ก็คือ 45 โอเคไหมแสดงว่ามันจะแล่นได้ 4,500 เมตร แต่เรารู้ว่าเฮ้ยมันบอกว่าชั่วโมงละกี่กิโลเมตร เรารู้นี่ว่า 1 กิโลเมตรเนี่ย มันคือ 1,000 เมตร ถูกป่ะเพราะฉะนั้น 4,500 เมตร ก็หารพันไปปุ๊บมันก็จะได้ 4.5 กิโลเมตรนั่นเอง ไม่งงเนาะก็ตอบ 4.5 กิโลเมตร ตอบข้อ 1ครับผม ไปอย่างรวดเร็วเนาะ ง่ายเนาะไม่ยากไม่ยากแค่วิเคราะห์ให้ถูกแค่นั้นเองอ่ะดูต่อ ข้อที่2ครับมาดูกันอ่านโจทย์เลยอ่านโจทย์แล้ววาดรูปครับบอกว่ารถไฟแล่นจากกไปสถานีขอพี่เบิร์ดก็บอกว่าอ๋อกอยู่นี่นะ ไปสถานีขอก็วาดรูปครับขออยู่นี่นะ ห่างกันเท่าไหร่200กิโลเมตร อยู่นี่นะ ต่อมาในอัตราชั่วโมงละ30กิโลเมตรก็คือถ้าบอกว่า v เนี่ยมันคือ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ถูกปะก็คืออัตราเร็วนั่นเองโอเค เมื่อถึงสถานีขอก็กลับทันทีมันคืออะไรมันคือประมาณว่าเนี่ย สตาร์ทคือตรงนี้ถูกปะ เมื่อถึงสถานีขอมันก็วกกลับทันทีเลยมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้อะตรงไหนก็ไม่รู้ ใช้เวลาวิ่งตั้งแต่ออกจากสถานีกอไปจนหยุดเนี่ย13ชั่วโมงแสดงว่าตัวนี้บอกว่าอ๋อ t เนี่ยมันคือ13ชั่วโมง ก็คือเวลา โอเคปะ รถไฟ อยู่ห่างจากสถานีขอเท่าไหร่สมมุติว่าตรงนี้คือที่มันหยุดเราไม่รู้ว่ามันหยุดตรงไหนถูกปะ เราให้ตรงนี้ครับเป็นระยะ x ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไง ถ้าเราเข้าสูตรปุ๊บมันก็คืออะไรครับ s เท่ากับ vt ถูกปะV ก็คือนี่ครับ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆไม่ต้องเขียนตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าพี่เบิร์ตจะเขียนให้ดูว่าทำไมต้องเขียน t คือ13ชั่วโมงครับ หน่วยตรงนี้ชั่วโมงกับชั่วโมงมันจะเจ้ากัน โอเคปะมันก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้ต้องเป็นชั่วโมงแล้วก็จับตรงนี้คูณกันครับมันก็คือ0ตัวหนึ่ง13คูณ3ก็เป็น39กิโลเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันคือระยะทางที่เขาวิ่งได้ทั้งหมดคือ390กิโลเมตร น้องดูครับว่าเฮ้ยมันมาตรงเนี้ย200กิโลเมตรไปจนถึงหยุดเนี่ยมันต้องขาดอีกเท่าไหร่190ถูกปะ นี่ ตรงนี้คือ190 200ถึงบวก190มันถึงจะได้390คิดเลขในใจได้เนาะถ้าคิดไม่ได้ก็เอาตรงนี้ครับมาลบมันก็จะได้190อยู่ดี โอเคเนาะดูต่อครับโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่ารถไฟอยู่ห่างสถานีขอเท่าไหร่ก็คือ190นั่นแหละตอบข้อ4จบครับ โอเคป่ะข้อนี้ไม่ยากแต่ว่าต้องวาดรูปแล้วก็ตีความให้ออกนั่นเอง โอเค ลุยต่อ ข้อที่3ครับบอกว่าระยะทาง400กิโลเมตรถูกไหม400กิโลเมตรเราก็วาดไปก่อน400กิโลเมตร ตรงเนี้ย400 ยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรถูกปะเขาบอกว่า160กิโลเมตรแรกเนี่ยเอา160กิโลเมตรแสดงว่าอ๋อมันก็มีตัวนี้ครับเป็นให้เป็น S1 ก็ได้เท่ากับ160กิโลเมตร ใช้ความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงV ก็คือ40กิโลเมตรต่อชั่วโมง แสดงว่าเราจะได้ตัวนี้เป็น1ก็ได้เนาะแสดงว่าเราได้ T1 ออกมาก็จะต้องเป็นชั่วโมงถูกปะ โอเค ยังไม่หา ดูอ่านต่อก่อน ที่เหลือใช้เวลา4ชั่วโมงถึงที่หมายแสดงว่า T2 นะครับเป็น4ชั่วโมง ถึงที่หมาย ตัวนี้ไปแล้ว160แสดงว่า S2 จะเหลือเท่าไหร่นะ ก็จับไปลบกันครับมันก็จะได้เท่ากับ200เท่าไหร่240ถูกไหม ได้ตัวนี้ออกมาคือที่โจทย์บอกจงหาความเร็วเฉลี่ย ก่อนไปหาความเร็วเฉลี่ยหา T1 ก่อน จากสูตรครับ S เท่ากับ VT ถูกไหมเราย้ายข้างปกติครับ T ก็จะได้เป็น S ส่วน V นั่นเอง เราจะหา T1 ก็จะต้องเป็น S1 V1 S1 ก็คือได้160 V1 คือ40ถูกป่ะตัวนี้เป็นกิโลเมตร ดูนะดูนะดูนะ ตัวนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงกิโลเมตรกับกิโลเมตรก็เจ้ากันหน่วยว่าพลิกขึ้นไปเป็นชั่วโมงพลิกขึ้นไปก็จะได้เป็น4ชั่วโมงนั่นเอง ไม่งงเนาะชั่วโมงตรงนี้ก็พลิกขึ้นไป แสดงว่าเราได้ T1 ออกมาครับตัวนี้คือ4ชั่วโมง โอเค ไม่ยากไม่ยาก เพราะฉะนั้นครับเราลองดูถ้าเราจะหา v2 v2 หาได้ไหม v เท่ากับ s ส่วน t ก็คือ240หารด้วย4ก็จะได้เป็น60กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นปะ เราจะหาความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยคืออะไรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t โอเค s เนี่ยคือเท่าไหร่ครับก็คือ400ถูกป่ะก็คือ160บวกด้วย240ก็คือ400อยู่ดี t เนี่ยก็คือเวลาก็จับ4บวก4ก็จะได้เป็น400ครับส่วนด้วย8ก็จะได้เป็น50นั่นเอง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองก็จบครับข้อนี้ มองเห็นเนอะโอเคตอบข้อ3ครับผม สบายๆเนาะไม่ยากไม่ยากเอ้าลุย ข้อที่4ครับบอกว่าพายเรือพายเรือนึกถึงอะไรครับมันก็มีพายเรือตามน้ำกับพายเรือทวนน้ำถูกปะ ได้ระยะทาง6กิโลเมตร ใช้ความเร็ว500เมตรต่อ10นาที เราก็ต้องนึกตรงนี้ก่อนครับไอ้500เมตรต่อ10นาทีเนี่ยเราแปลงตรงนี้ก่อนนะ ใช้ความเร็ว ไอ้500 เมตร ต่อ10 นาทีตัวนี้หมายความว่าอะไร ถ้าเราบอกว่าเราจะทำให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำยังไงอ่ะก็นี่ครับ500 เมตรทำให้เป็นกิโลเมตรก็คือ500เนี่ยถ้าเราบอกว่า1กิโลเมตรคือ 1,000 เมตรแล้วก็หาร 1,000 มันก็จะได้เป็นกิโลเมตร ถูกป่ะ ต่อ เราจะหาเป็นชั่วโมงก็คือหาร60ครับ ก็จะเป็นชั่วโมงแล้ว โอเค ก็จะได้หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง โอเคไหม ทีนี้โจทย์เนี่ยอยากได้ว่าใช้ระยะทางเนี่ย6กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ6กิโลเมตรจะใช้ต่อเวลาเท่าไหร่นั่นเองก็คือแปลงให้เป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ถ้าคนเซนส์ดีๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันตัดได้ไหมล่ะ ตัวนี้มันตัดได้ถูกป่ะมันจะตัดกันได้ 0.5 โอเคไหม 0.5 เนี่ยทำยังไงให้เป็น6เราต้องคูณ12ถูกป่ะ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ12เหมือนกัน โอเคป่ะคูณ12ครับ12ไปตัดได้5 5ไปตัดก็5 2 10ก็จะได้2ชั่วโมงนั่นเอง โอเคไหม ตรงนี้นะถ้าใครไม่แม่นตรงนี้จะใช้เป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เบิร์ดไปเทียบให้ก็คือใช้ขวาหารซ้ายคูณล่างถูกป่ะ2ชั่วโมงมาจากไหน มาอย่างนี้ มาแบบนี้นะโยงมาให้ตรงนี้ ขวาก็คือตรงนี้10หาร60ขวาหารซ้ายซ้ายก็คือตรงนี้พลิกเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษกับส่วนก็จะได้ 1,000 ส่วน 500ขวาหารซ้ายคูณล่างก็คือคูณ6แบบนี้ มองเห็นปะ ตัวนี้ตัดกันได้2โอเค ตัวนี้ไปตัดกันได้อีก10ตัวนี้ก็10ตัดกันก็จะเป็น2ชั่วโมงเหมือนกันอยู่ดี เห็นไหม โอเคไหมยังไงก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่เรา ขากลับ แสดงว่าไอ้ตรงที่เราคำนวณมาทั้งหมดเนี่ยคือขาไปถูกปะอันนี้คือขาไป เพราะเขาบอกว่าขากลับเนี่ย พายเรือตามน้ำถึงได้ใน1ชั่วโมง โอเค ขากลับ t เท่ากับ1ขาไป t เท่ากับ2เขาหาอะไรต่อ อัตราเร็วกระแสน้ำแสดงว่าเราต้องรู้ว่า v ทวน v ตามถูกไหมเอา v อะไรก่อน v ตามก่อน V ตามเนี่ยมันก็คือใช้ความเร็วต้องเป็นไงครับ ระยะเวลาต้องน้อยกว่าถูกป่ะเพราะฉะนั้น v เท่ากับ s ส่วน t ระยะทางเนี่ยเท่ากันคือ6เวลาต้องน้อยกว่าก็คือ1แสดงว่า v ตามก็จะได้6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง v ทวน v ทวน ทวนน้ำเนี่ยเราต้องนึกถึงความเป็นจริงเราทวนน้ำเราพายเรือเนี่ยเวลามันจะต้องเยอะถูกไหมก็จะเป็น6ส่วนด้วย2ก็จะเป็น3กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม ต่อไป v กระแสน้ำ v กระแสน้ำทำยังไง ถ้าเราบอกว่าเราจะทำ v กระแสน้ำก็จับลบกันส่วน2จับลบกันส่วน2นะ v กระแส เท่ากับ v ตามลบ v ทวนส่วน2ก็คือ6ลบ3แล้วก็ส่วน2ก็จะเป็น3ส่วน2เท่ากับ 1.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ตอบข้อ1ครับผมตอบข้อ1อันนี้ก็คือจำได้จำสูตรได้อ๋อ v กระแสก็คือเป็นไงครับ จับลบกันส่วน2สำหรับน้องที่ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไม v กระแสต้องมาใช้ลบกันส่วน2เนี่ย ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วกันเนาะถ้าคนจำสมการได้ก็ไม่ต้องมานั่งเขียนแบบนี้ เราเลยบอกว่า v เราต้องนึกถึงว่าอ๋อถ้า v ตามน้ำเนี่ยเรานึกถึงสภาพความเป็นจริงมันก็คือเราพายเรือตามน้ำถูกไหมมันจะมี2องค์ประกอบก็คือ v น้ำนิ่งบวก v กระแส ตามน้ำมันไปได้เร็วแสดงว่าเราต้องใช้ v นิ่งครับบวกด้วย v กระแส โอเคไหม ถ้าทวนน้ำล่ะ v ทวนน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ v นิ่งลบด้วย v กระแส ก็คือทวนเนี่ยมันจะช้าถูกไหม v น้ำนิ่งลบด้วย v กระแสน้ำ โอเค เราต้องการ v ของกระแสน้ำเราก็เลยจับสมการที่1เนี่ยลบสมการที่2ดูนะ เราก็จะได้อะไรครับ v ตามลบ v ทวนถูกปะ v นิ่งลบ v นิ่งก็เจ้ากันไป v กระแสลบกับลบ v กระแสเป็นลบลบเป็นบวกก็คือ 2v กระแสนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ v กระแส ก็จะกลายเป็น v ตามลบด้วย v ทวน ส่วน2นี่ไง v ตามลบ v ทวนส่วน2ก็คือพี่เบิร์ดก็จำง่ายๆว่าอ๋อมันก็คือลบกันส่วน2โอเคไหม v กระแส เขียนเนาะเขียนเนาะ ถ้าจะหา v นิ่งล่ะ ถ้าหา v นิ่งก็คือจับสมการที่1บวกสมการที่2ถูกปะ เราก็จะได้แล้วครับ v ตามบวก v ทวนส่วน2นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถ้าคนจำง่ายๆอ๋อ v กระแสน้ำนะจับมาลบกันส่วน2ถ้าจะหา v น้ำนิ่งนะก็คือจับมาบวกกันส่วน2โอเคเนาะไม่ยากไม่ยากเนาะเอาลองดู ข้อที่5ครับบอกว่าว่ายน้ำ ในน้ำนิ่งน้ำนิ่งนะ100 เมตร1นาที โอเค ถ้าเราบอกว่าแล้ว60นาทีอ่ะ ก็คือ 6,000 เมตรถูกป่ะ 6,000 เมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรครับก็คือตัวนี้ก็คือ1ชั่วโมงถูกไหมตัวนี้ก็คือ6กิโลเมตร6กิโลเมตรใน1ชั่วโมงนั่นเอง โอเคป่ะ6กิโลเมตรใน1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าอ๋อ v น้ำนิ่งอ่ะ v นิ่ง ถูกไหมตัวนี้คือ v นิ่งถูกไหม v เท่ากับ s ส่วน t ก็คือ6กิโลเมตรใน1ชั่วโมงก็คือ6ส่วน1ก็คือได้6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ก็เก็บไว้ตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าไปทำอะไร โอเคไหม ต่อมา ถ้าว่ายน้ำในแม่น้ำตามกระแสน้ำ ซึ่งไหลชั่วโมงละ4กิโลเมตรแสดงว่าเขาบอกว่า v กระแสมาให้ ชั่วโมงละ4กิโลเมตรก็คือ4กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละ ถูกไหม เขาจะว่ายน้ำได้ชั่วโมงละกี่กิโลเมตรอ้าวอันนี้คืออะไรครับ เขาว่ายเป็นไงครับว่ายตามกระแสน้ำถูกปะ ว่ายตามกระแสน้ำ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ v ตาม ถ้าว่ายน้ำในแม่น้ำตามกระแสน้ำชั่วโมงซึ่งไหล ชั่วโมงละ4กิโลเมตรเขาจะว่ายน้ำได้ชั่วโมงละกี่กิโลเมตรก็คือ v ตามเท่ากับ v นิ่ง บวกด้วย v กระแส v น้ำนิ่งเนี่ยคือ6 v กระแสนี่คือ4รวมกันก็จะคือ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง โอเคเรียบร้อยครับ ตอบข้อ3ค่อยๆอ่านค่อยๆตีโจทย์ไปเด้ออ่ะลุยต่อ
วันนี้เอาโจทย์อัตราเร็วมาให้ลองทำกันนะคะ มาดูโจทย์กันเลย เขาบอกว่า รถไฟเนี่ยแล่นจากสถานีกไปสถานีขซึ่งห่างกัน 200 กิโลเมตร ในอัตราเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อถึงสถานีขเนี่ยก็กลับทันทีนะคะ โดยใช้เวลาวิ่งตั้งแต่ออกจากสถานีกเนี่ยและหยุดพัก เป็นเวลาทั้งสิ้น 13 ชั่วโมง เขาอยากทราบว่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยหยุดพักห่างจากสถานีขอกี่กิโลเมตรนะคะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน ก็คือรถไฟเนี่ย มันวิ่งตั้งแต่ตอนเริ่มออกจากสถานีกเนี่ย จนมาหยุด ทั้งหมดทั้งมวลใช้ไป 13 ชั่วโมงนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเนาะ เราก็มาดู มันวิ่งด้วยอัตราเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหา เราก็ต้องหาว่า 13 ชั่วโมงเนี่ย รถไฟวิ่งไปได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะคะ วิธีนี้สามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะ ก็คือ ถ้า 1 ชั่วโมงเนี่ย ได้ระยะทาง 30 กิโลเมตรนะคะ แล้ว 13 ชั่วโมงเนี่ย จะได้ ระยะทางเท่าไหร่ เราสามารถเอา 13 คูณ 30 ได้เลย จะได้ออกมาว่าเป็น 390 กิโลเมตรนั่นเอง แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวล 13 ชั่วโมงเนี่ย รถไฟวิ่งได้ 390 นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า 390 เนี่ย มันจะมาหยุดตรงไหน สถานีก สถานีขอเนี่ย ห่างกัน 200 เมตรเนอะ แสดงว่ารถไฟวิ่งไปแล้วแหละ 200 แล้วก็กลับทันที มาอีก เท่าไหร่ 390 ลบ 200 นั่นเอง ก็คือ 190 เมตรนั่นเองค่ะ มาหยุดอยู่ตรงนี้ แสดงว่ามันอยู่ห่างจากสถานีขอเนี่ย เป็นระยะทาง 190 เมตรนั่นเอง ตอบข้อ 4 ได้เลย
รถไฟวิ่งผ่านเสาไฟเป็นเวลา 12 วินาที โดยวิ่งด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากทราบว่ารถไฟยาวกี่เมตร โจทย์ในข้อนี้นะครับ คือโจทย์ระยะทางและก็ความเร็ว ขอเขียนรูปให้ดูง่ายๆก่อนนะครับ อันดับแรกผมเขียนสถานีขึ้นมา แล้วก็สีแดงอันนี้ก็คือหัวรถไฟ หัวรถไฟนะครับ วิ่งผ่านสถานี ผ่านไปตรงนี้เป็นระยะเวลา 12 วินาทีทำให้เราเห็นได้ว่าระยะทางที่รถไฟวิ่งไปจะเท่ากับความยาวของรถไฟทั้งคันเลยนะครับ สูตรที่เราจะใช้กันในข้อนี้มีอยู่ว่าระยะทางเท่ากับความเร็วคูณกับเวลา เอาตัวเลขมาใส่นะครับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคูณระยะเวลาก็คือเลข 12 สังเกตนะครับว่าหน่วยยังไม่เหมือนกัน ขอทำ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ขอเข้าสูตรนิดหนึ่งโดยการคูณ5ส่วน18 เราจะได้เปลี่ยนหน่วยออกมากลายเป็นเมตรต่อวินาที ใช้หน่วยเดียวกันแล้วนะครับผม สุดท้ายคือการคิดเลขธรรมดานะครับ ด้านล่างเอา 3 ตัดเหลือเลข 6 ด้านบนเหลือเลข 4 เสร็จแล้วก็เอาเลข 6 ไปหาร 60 ก็เหลือเลข 10 5คูณ4ได้ 20 20คูณ10 กลายเป็น 200 นะครับ ข้อนี้รถไฟ มีความยาวก็คือ 200 เมตร ตอบข้อที่ 2 นะครับ รถไฟแล่นผ่านชานชาลาแห่งหนึ่ง ซึ่งยาว 30 เมตร ในเวลาแค่ 1 นาที ถ้ารถไฟขบวนนี้ยาวก็คือ 45 เมตร ถามว่ารถไฟแล่นด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง โจทย์เรื่องความเร็วแบบนี้สิ่งสำคัญก็คือรูปนะครับ พี่ขิมจะอธิบายด้วยรูปภาพและทำให้เข้าใจแบบง่ายๆ ไปดูกันนะครับผม เขียนรูปชานชาลามีความยาว 30 เมตรขึ้นมาก่อน จังหวะที่ 1 ส่วนหน้าของรถไฟเพิ่งถึงชานชาลา จังหวะที่ 2 ส่วนหน้าของรถไฟอยู่ปลายชานชาลา จังหวะที่ 3 ส่วนท้ายของรถไฟอยู่ปลายชานชาลา จะเห็นได้ว่าจังหวะที่ 2 ส่วนหน้าของรถไฟเดินทางมาได้ 30 เมตร รถไฟวิ่งต่อเพื่อให้ส่วนท้ายเลยชานชาลา ถ้าดูจากสีแดงด้านหน้าก็จะวิ่งเพิ่มไปอีก 45 เมตร รวมระยะทางที่รถไฟแล่นไปจริงๆ คือ 75 เมตร สูตรความเร็วมีค่าเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา ระยะทางคือ 75 เมตร เวลาคือ 1 นาที แต่อยากทำให้เป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นำ 60 ส่วน 60 เข้ามาคูณ ด้านล่างก็จะเป็น 60 นาที หรือก็คือ 1 ชั่วโมงแล้ว ด้านบนได้ 4,500 เมตร หรือก็คือ 4.5 กิโลเมตรนั่นเอง สรุปแล้วรถไฟมีความเร็ว 4.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อนี้ตอบข้อ 2 นะครับ